สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ อันนี้ผมบ่าวอุ้ยเมืองพานนะครับ จากช่อง pek chanel นะครับ วันที่ 7 กรกฎานะครับ 2563 นะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันอังคารหยุดชดเชยนะครับ แต่ว่าเฮากะมาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ มื้อนี้มาไถนานะครับ โดยรถไถคู่ใจนะครับ รถเดินตามคูโบต้านะครับ ตอนนี้เฮาไถแล้วก็หว่านแล้วไฮ่หนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ไฮ่นี้กำลังสิไถนะครับ ไถหว่านเอาพี่น้อง ไถหว่านแล้วก็เอาคาดกลบนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว ย้านพี่น้องคิดฮอดคิดถึงนะครับ ก็เลยมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าบ่าวอุ้ยเมืองพานไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ มาไถนาพี่น้องนะครับ อย่าเบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้อง กดติดตามให้พร้อม กดซับสไครบ์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไถนาต่อก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับ